มากขึ้น เขาตั้งใจขับไปจะหลอกคดีนี้แก่อามีนา
เออใช่ส้มตำ
แต่ระหว่างทางมีคนใช้ไม้ตีเขา เอกสารในมือเขาถูกกองไปหมดแล้ว เมื่อตื่นขึ้นเขาพบว่าลูกชายของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ผู้ชายคนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านโดนไบรอันตีข้างหลัง
อร่อย
เมื่อเขาตื่นขึ้น เขาพบว่าตัวเองอยู่ในอุโมงค์และข้างหลังเขาเป็นรถไฟที่วิ่งไป ไบรอันพยายามเปิดประตูข้างๆ มองรถไฟเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่อันตราย พระเจ้าอยากให้โอกาสเขาให้มีชีวิตต่อ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ทั้งหมด เพิ่งออกจากประตูเฉียดตายเพื่อไปหาลูกชายของเขา แต่ได้ยินผู้อำนวยการบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่นั้นเพื่อที่ลูกชายของคุณจะไม่ถูกรบกวน
ครับ ไม่ต้องไปสนใจเจ้าบอสหรอก เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วนะ
ฉันขอเป็นผู้ปกครองให้กับเด็กชายเขาไม่ใช่ผู้ปกครองของเด็กชายอีกต่อไป
แล้วเวลาขับรถเนี่ยก็ขับช้าๆหน่อยแล้วกันจ้ะ
ไม่จริงครอบครัวของเด็กชายไม่อยู่ที่นี่แล้วจะได้สิทธิ์ตอนนั้นได้อย่างไร
เออ แม่คะ คือว่ารถอ่ะพี่บอสเขาขับนะคะ
ไม่เห็นเหรอในเอกสารบอกว่าไม่ต้องมีครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ได้พวกเราคือผู้ปกครองและคนที่เขาไว้วางใจอามีนาอยู่ข้างผู้อำนวยการดูเด็กตรงหน้าสิ
นั่งก็ได้ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรีบกลับนะรอแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ออกไปธุระก่อน แม่จะไปไหนแล้วคะให้หนูไปเป็นเพื่อนไหม
แต่ไม่สามารถเจอลูกชายของเธอได้ไบรอันตัดสินใจอย่างกล้าหาญเขาไปที่
ไม่เป็นไรจ้ะข้างนอกอากาศมันร้อนแม่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา
แอล บี เอ็มเพื่อซื้อปืน
รออยู่นี่แหละ
ต้องการใช้เพื่อช่วยลูก อาจเป็นครั้งแรกที่เขาใช้ปืน เลยประมาทนิดหน่อย เลยลืมเอาตลับไปด้วย ดึงยาทั้งสองในสถาบันสงเคราะห์แม้ว่าจะกังวลเล็กน้อย แต่ก็ยังหยิบปืนออกมาเตรียมลงมือ จนกระทั่งเขาไปถึงลูกชายของเขา เขาก็พบว่าเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่ใช่แดเนียลเลย มองตาอามีนาไบรอันเข้าใจทุกอย่างในทันที ดาเนียลถูกอามีนาพาไปที่บ้านของเขาก่อนหน้านี้ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน เห็นแต่ตัวเลขที่ลูกชายทิ้งไว้ ไบรอันเพิ่งรู้ว่าลูกชายของเขาไปไหน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นวันเกิดของภรรยาเขา แม่ล่ะ เด็กชายนั่งอยู่หน้าของแม่รอเขาอยู่ใน ไม่ลังเลเลยสักนิดรีบวิ่งหนีจากที่นี่ทันที
ตำป่า
เธอดีใจดีที่ได้เตรียมเอารถโดยสารของสองไปรับพวกเขาแต่
นี่พี่โทรศัพท์พวกเนี้ยหนูเหมาหมดนะ ไม่จ้า
ตำป่าวันหวยออก
ตอน รถพาพวกเขาไปที่สถานีขนส่ง แต่ในขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถเมื่อเห็นลูกชายที่ไม่ยอมขึ้นรถตามที่เขารอจนกระทั่ง
โทรศัพท์พวกนี้หนูใช้หมดแปดพัน
วันนี้รวย
ใจ
ซื้อมาเยอะขนาดเนี้ยจะคืนก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
เจนิทันทีแต่ในเวลานี้ผู้คนจากสถาบันสวัสดิการก็ไล่ล่าสถานที่นั้นเช่นกันแต่ในเวลาที่พยายามก็ยังติดตามเธอชักปืนออกมาทันทีใครจะคิดว่าเขา
สงสัยพากันลุ้นหวยพี่น้องเงียบค่ะ
เครื่องอร่อย
จะได้เห็นใบหน้าที่ตึงเครียดของเขา
เครื่องละแปดพัน
เพราะเด็กก็รู้ว่าคนนี้ไม่ได้ผิดอะไร จากนั้นเขาจึงรีบวิ่งผลักเขาลงไปที่แล้วดึงปืนขึ้นมา
เครื่องอร่อย
จับตัวแล้วเหนี่ยวไกโชคดีที่เขาลืมหยิบตลับกระสุนในตอนนั้น
ถูกใช่ไหม เอาเครื่อง
ในเวลานี้มีดขอท่อนที่อยู่ข้างเขาแล้วตีเข้าที่หัว ตอนนี้แดเนียลกำลังวิ่งออกไปที่ถนนทำให้รถที่สวนมาเบรกอย่างแรง น่าแปลกที่คนขับไม่เพียงแต่จอดรถแล้ววิ่งออกไปขึ้นรถ นี้ไม่ใช่โทษทีเมื่อก่อนหรอเมื่อรู้ว่าไบรอันกำลังจะ
อย่าคิดว่าหนูมองไม่ออกนะ ว่าลุงอ่ะจะกอบโกยตลาดนี้คนเดียวอ่ะ
ตีก็หันมายิงให้เขาทันทีเขาคิดว่ารถแท็กซี่ที่อยู่ไกลแต่เมื่อไบรอันหยุดเธอแล้วดึงรถแท็กซี่
แล้วลุงทำไมไม่เอาโทรศัพท์ลุงมาให้หนู ใช่ไปเลย
เขาทำให้คนตกใจโยนกุญแจรถไปที่รถบรรทุกขยะอย่างไรก็ตามไบรอันไม่ทราบว่าการกระทำของลูกชายนี้เป็นการจงใจ เด็กชายคนนี้โยนกุญแจลงบนรถบรรทุกขยะเขากำลังอวดเครื่องเกี่ยวกับรถคันใหม่ของเขาหลังจากดูแล้วโอ้โหฉันขับรถคันนี้เพียงวันเดียว
มาขายไปราคาพันสองพันค่ะงานไป ไง
อย่างไรก็ตาม คุณไม่รู้หรอกว่าเด็กชายอาจซื้อโดยตั้งใจเพราะเขาเป็นคน
ปากก็ได้ไอ้ซวยขายได้สิ
โอกาสได้ไป
นี่เธอโง่หรือเธอโง่เนี่ยเธอสั่งเขาอยากได้
ที่ ชื่อเดวิด
บ้านมีปูนานะ
พ่อก็จับรวบ
นามาจับ
เอกสารได้คนนี้เป็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นเดวิดก็เสมอว่า
เด้อ
อะไร